โตมาหอยแมงภู่ห่านเพียบเลย ขายผล กระบองเพชรเห็นไหมคะ เป็นปากกาทำจากแก้วนะคะทุกคน เช่าจักรยานได้ทั้งวัน 45 บาท สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวแถวบ้านนะคะ ก็มันจะเป็นหลุมศพนะคะ หลุมศพหรือเป็นอะไรสักอย่างนะคะ มันเป็นแบบ ช่องนะคะ เจาะเข้าไปในหิน นี่นะคะ เขาจะมีเขียนไว้ ค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้นะคะ เป็นหลุมศพของคนรวยนะคะ แต่ เป็นหลุมศพด้านนู้นนะคะ ก็เขาบอกว่า มันเหมือนกับว่ากำลังสร้างนะคะ แต่ก็สร้างไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าตรง ทางเข้าเนี่ย มันเหมือนกับว่าหินมันถล่มลงมา แล้วก็ปิด ตรงนี้นะคะ มีอายุประมาณ 4 ศตวรรษก่อนคริสตกาลนะคะ นี่นะคะ เราดูข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบโพรงอย่างนี้เลยค่ะ ดูสิข้างในเลย ดูนะคะคนสมัยก่อนแบบ ใช้อะไรขุดไม่รู้ นี่ แล้วก็ไปขุดกัน ก็เป็นช่อง นี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูพ่อลูกสิเขาทำอะไรกัน หนังสือค่ะ คนบ้านนี้ชอบอ่านหนังสือมากค่ะ คนแบบ ปิกนิก เล่นน้ำเหมือนชายหาดบ้านเราเลย มีทัวร์นะคะ เป็นโบ๊ททัวร์ แล้วก็เขาก็จะนั่งแบบ เหมือนริมชายหาดเลย แต่มันเป็น ริมธารน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร นั่งกินกาแฟ เครื่องดื่มชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ เขาก็จะเอาของมาขายริมทาง ตรงว่าหอยแมงภู่ อุ้ย คนเยอะมาก โอ้ ตายตาย ไม่มีใครใส่หน้ากากเลย มีเราใส่หน้ากากอยู่กัน4คน นอกนั้นไม่มีใครใส่เลยนะคะ มาแม่มาลูกมา นี่อุ้ยน้ำน่าเล่นจังเลย น้ำผุดออกมานะคะ เห็นไหมคะ คนเพียบเลย แม่มาเร็วลูกมา เดินมาเร็ว ดูนะคะ ทุกคนน้ำแรงมากเลยนะ เหมือนคนไทยไปเที่ยวน้ำตก น้ำใสมาก อยากกระโดด ให้ดูราคา <laughs> อยากรู้ราคา นี่ราคากินได้ค่ะ พอจานละ100 200ราคาก็เนี่ย เหมือนร้านอาหารไทยอะค่ะ ทั่วไปดู นี่ร้านขายวาฟเฟิล ขายไอติม น่านั่งน่าชิล ตรงนู้นก็จะมีเป็ดมีห่าน นี่ค่ะ ทุกคนดู ห่านเพียบเลยค่ะ ห่าน ดูทุกคน แบบ ชิลกันมากเลย ขายผลไม้ก็มี อันนี้คืออะไรทุกคน เป็นผลแคคตัส
Ay bak tren balım var.
ฝักแครอท
Bu şekilde 100 lira bu. Ama bir tadına bak.
เทคแมสนะคะ ทำจากธรรมชาติแท้ๆเลยนี่ หอยยัดไส้ข้าวเหมือนเดิม แว่นตาก็มีค่ะ ขายของที่ระลึกนะคะเนี่ย แม่เหล็กติดตู้เย็นอะไร20 บาท ไอศครีมเหมือนเดิม ตอนนี้เขาเอารั้วมากั้นนะคะ เขาไม่ให้คนโดด เมื่อก่อนอ่ะ มันไม่มีนะคะ คนก็จะมาโดด เฟิร์นก็เคยกระโดดนะคะ ตรงนี้ <laughs> กระโดดไปแล้วแข็งอยู่ในน้ำ แทบไม่รอดค่ะ เพราะว่าน้ำเย็นสุดๆเลย เนี่ยค่ะ ขึ้นไปแล้วก็จะเห็นวิว ข้าง นี่นะคะทุกคน เขาไม่ให้กระโดด เมื่อก่อนมันจะไม่มีเรือผ่านไปผ่านมานะคะ คนเยอะมากเลยทุกคน เดินมาจากสะพานค่ะ เราก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงตรงนู้นเลย คนพื้นที่เขาก็จะพาครอบครัวมาเดินเล่นนะคะ บรรยากาศดี ช่วงนี้ซัมเมอร์คนมันจะแบบเยอะมากเป็นพิเศษ คนต่างจังหวัดตรงนี้แบบ คนทั่วตุรกีนะคะ เขาจะมาเที่ยวกันตรงนี้ โอ้ ขายผล กระบองเพชรเห็นไหมคะ แคคตัส นี่ก็เป็นเปิดท้ายขายผลไม้ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวกับโนฮุตนะคะ chickpea ข้าวกับ chickpea อันนี้ก็จะเป็น simit แล้วก็ขนมหวานแล้วก็โพชานะคะ ไข่น้ำส้มสดคั้นสด ใครจะซื้อทัวร์เรือนะคะ จะไปไหนก็เลือกเอานะคะ มีกิจกรรมขายทัวร์ จะไป เกาะไหนเกาะไหนคะ มาตรงนี้ได้เขาจะพาไป เนี่ยค่ะ มีการดำน้ำ นี่ ขายทัวร์ขายทัวร์เรียกลูกค้าเรียกลูกค้า นี่ก็ขาย ของ handmade นะคะ คนตุรกี ทำขึ้นมาเอง handmade ต่างๆ 50อันละ100นะคะ20 10 20 บาทเนี่ยค่ะ เป็นขายแบบ เป็นแก้วนะทำแก้วขึ้นมาเอง ทำอยู่ด้านหลัง เครื่องประดับ ตรงนี้เขาอนุญาตให้ขายของ handmade เท่านั้นนะคะ ถูกค่ะ เส้นละ50 บาท 40 บาทเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ หิน paint น่ารักน่ารักเลย แม่เหล็กติดตู้เย็นแล้วก็มีทำแบบ ไข่เทียนเจล น่ารักดูสิทุกคน เนี่ยน่ารักมากเลย อันนี้เป็นแบบ แก้ว สร้อยคอ เป็นแบบทำขึ้นมาเอง อันนี้ก็เป็นสร้อยคอทำจากไม้ หนังสือไว้หนังสือ ดินทัชเชอร์ เยอะแย มากมายเลยค่ะทุกคน ขายข้าวโพด นี่ทางเข้าก็จะมี ดูมีโบเรกขาย นี่ มีไอติมเหมือนเดิม นี่ร้านขายของที่ระลึก
Hangi araba? Hadi hadi.
นี่เป็นบาร์ อันนี้เป็นบาร์นะคะ เขาจะเปิดตอนกลางคืน นี่ร้านขายไอติมมีลูกแพะด้วย ข้างล่างจะเป็นร้านนะคะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นห้องเป็นเหมือนแบบ เป็นห้อง เกสต์เฮาส์ ให้เช่าค่ะเป็นรายวัน นึกถึงปายเลยค่ะ ที่เมืองไทย อันนี้ขายอะไรเนี่ย อ๋อ ขายปากกา ปากกาแก้ว มีหมึกนะคะ อุ้ยร้านคอลิกาฟี่
Yaz.
เป็นปากกาทำจากแก้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ข้างในเป็น
Bir AB sayfası böyle gezebilirsin.
Yazabilirsin halacığım.
Bravo.
Harikasın.
คน สำหรับเช่านะคะ1ชั่วโมง เช่าจักรยาน1ชั่วโมง5ลีราก็ตก20บาท20กว่าบาท20 25บาท ทั้งวันอะ40บาท45บาททุกคน ถูกมากดู จักรยาน เช่าจักรยานได้ทั้งวัน45บาท ให้ดูอ่ะโชว์ คอนเนโตมิลก สตรอเบอรี่ โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งที่ธารน้ำกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะเหนื่อยมาก ดูค่ะ ใสมาก เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันค่ะ แต่ก่อนอื่นขอกินอะไรก่อนนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็ มาดูซิว่าเราซื้ออะไรมานะคะ แซนด์วิชชีส อันละ13บาทค่ะตก13บาทค่ะแซนด์วิชนะคะ ซื้อมา2ไส้ นี่ อันนี้เป็นไส้ เป็นเหมือนโบโลน่ากับชีสนะคะ แล้วก็มีเหมือนมายองเนสก็มี เอแคร์เป็นช็อกโกแลตนะคะไส้ครีมมีขนม เป็นขนมแบบ ขนมกรอบแกรบถุงละ15บาท ลืมอีกอย่างค่ะว่า ลิปตันไอซ์ทีรสพีชนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ พ่อลูกลงไปแล้วนะคะ น้ำเย็นมากเลย เที่ยวคาน น้องอย่าไปว่ายน้ำ น้องไปแล้วไปลงน้ำเย็น เย็นเย็นเย็น โชว์ ดู อร่อยไหมลูก อร่อยเนาะ มีคนมาอยู่ด้านหลัง <laughs> ตกใจหมดเลย คนแก่เมา โวยวายกันโวยตกใจหมดเลย ยิ่งคนเยอะยิ่งวุ่นวายนะคะทุกคน ทุกคนข้างหลังวุ่นวายมาก ดันดำมาไล่ละ เขาไม่ให้จอดรถฟากนี้นะคะเขาไปจอดฟากนู้น มาทีรถหนีกันเป็นขบวนเนี่ย <laughs> เห็นไหมคะน้ำมันออกมาจาก ใต้ดิน น้ำก็จะไหลไปทางนู้นอีกทาง น้ำเย็นไหม
เย็น เขา เคยไม่ตายเย็นเย็นเขาจะตายต้องใส่ขโมยแล้ว
ค่ะวันนี้นะคะบ้านไร่ตุรกีก็ ขอลาไปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย